เรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการเอาปืนมาแต่งทั้งหลายแหล่เนี่ยจะมีโทษจำคุกนะฮะตั้งแต่สองปีถึงยี่สิบปีเลย สำหรับร้านค้าทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่มีการ รับดัดแปลงแต่งอะไรทั้งหลายต้องอยู่ภายใต้การอนุญาตของทางราชการนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าใครนึกจะแต่งอะไรก็ทำได้เอง
เรื่องของปืนที่คนเล่นปืนเพื่อการค้าต้องรู้ค่ะ ลำกล้อง เครื่องลั่นไก เครื่องส่งกระสุน และเครื่องลูกเลื่อน สี่อย่างนี้จะดัดแปลงตามใจชอบไม่ได้ แต่ก็มีร้านค้าร้านดังหลายร้าน แอบดัดแปลงในส่วนที่ต้องห้ามให้ลูกค้า จนเป็นที่มาของปฏิบัติการห้ามไก จัดระเบียบสังคมของกรมการปกครอง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่กรมการปกครอง นำโดยนายรณรงค์ทิพย์สิริ รองอธิบดีกรมการปกครอง เปิดปฏิบัติการห้ามไก กวาดล้างร้านรับซ่อมแซม ดัดแปลงอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต นำกำลังเข้าตรวจสอบร้านปืน สาม เป้าหมายหลัก พื้นที่กรุงเทพ สอง ร้าน สมุทรสาคร หนึ่ง ร้าน ซึ่งทั้ง สาม ร้านเป็นผู้มีชื่อเสียงในวงการปืน และยังมีอินฟลูเอนเซอร์ด้านปืนด้วย ทีมข่าวอีจันติดตามลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง จุดนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งปืนย่านบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เป็นร้านของอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงในวงการปืน มีผู้ติดตามในโซเชียลกว่า สองจุดหนึ่ง แสนคน ที่ร้านมีเพียงพนักงานดูแล เจ้าหน้าที่จึงแสดงหมายค้น ขอตรวจสอบใบอนุญาต แต่ทางร้านไม่สามารถแสดงใบอนุญาตได้ เจ้าหน้าที่จึงต้องตรวจยึดอุปกรณ์ดัดแปลงปืน ที่พบในร้านไว้เป็นหลักฐานกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น
เราต้องการที่จะควบคุม ปืนนอกระบบนะฮะอาวุธปืนทั้งหลายเนี่ยที่อาจจะนำไปสู่การก่ออาชญากรรม นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นร้านนี้เป็นการซ่อมแซมแก้ไขเปลี่ยนแปลงอาวุธปืนนะครับซึ่งถ้าอาชญากรเอาไปก่อเหตุเนี่ยทางเจ้าที่ ถ้าเข้าตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันจะหาหลักฐานที่ไปดำเนินคดีเขาไม่ได้อย่างเช่นปืนที่ไปก่อ ปืนเถื่อนนะครับหรือว่าปืนที่อยู่ในระบบก็ตามแต่ว่าเอาไปก่ออาชญากรรมนะครับ เขาเปลี่ยนลำกล้องเปลี่ยนชุดลั่นไกเปลี่ยนไอ้เข็มแทงชนวนอะไรทั้งหลายเหล่านี้นะฮะเอาไปก่อเหตุมาแล้วนะตอนหลังเจ้าที่ยึดปืนได้ไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่ตรงเพราะอะไรเพราะเขามาเปลี่ยน
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง
อ่า ใช่ครับมาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอาวุธปืนไปแล้ว
ร้านเหล่านี้นะคะก็คือไม่มีใบอนุญาตในการตกแต่งปืนนะคะแล้วก็ไม่สามารถแสดงใบอนุญาตได้นะคะซึ่งโดยปกติแล้วเวลามีร้านขายปืนนะคะของบางอย่างที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งปืนจะสามารถทำได้แต่ว่าอุปกรณ์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยถ้าไม่ได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ก็คือสี่ชุดที่นับเป็นปืนตามพรบอาวุธปืนนะคะหนึ่งคือลำกล้องสองเครื่องลั่นไกสามเครื่องลูกเลื่อนสี่เครื่องกระสุนนะคะซึ่งที่นี่มีค่ะ
ปืนเนี่ยเราเราจะอิงตามกฎกระทรวงที่บอกว่าส่วนใดเป็นส่วนประกอบของอาวุธปืน ส่วนใดถือว่าเป็นอาวุธปืน กฎกระทรวงจะมีบอกไว้เลยครับ ซึ่งกฎกระทรวงกำหนดไว้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่กระทบต่อส่วนเหล่านั้น ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอาวุธปืน รูปแบบแรกคือการเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ปืน เช่น การเปลี่ยนเข็มแทงชนวน หรือว่าการเปลี่ยนลำกล้อง ตัวนี้จะส่งผลถึงการพิสูจน์อัตลักษณ์ย้อนกลับไปหาตัวปืน เพราะว่าอะไรครับลำกล้องเนี่ยมันจะสร้างรอย เวลาเราเก็บอัตลักษณ์ปืนเนี่ยเราเก็บจากลูกกระสุนที่ยิงออกมาจากปืนกระบอกนั้น สามารถตรวจเช็คกลับไปได้ว่าปืนกระบอกไหนยิงกระสุนมาเป็นลูกไหน ถ้าเจอลูกกระสุนก็ย้อนกลับไปหาปืนได้ แต่ถ้าเปลี่ยนลำกล้องทำให้อัตลักษณ์กระสุนเปลี่ยน เปลี่ยนเข็มแทงชนวนทำให้อัตลักษณ์ที่จานท้ายของปลอกกระสุนเปลี่ยน อันนี้ทำให้พิสูจน์ได้ยากขึ้น
จากที่ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนไว้
ใช่ครับที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการปกครองไว้ กรมการปกครองจะมีการเก็บอัตลักษณ์ปืนทุกกระบอก
ค่ะ
กรณีที่สองคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปืนแล้วทำให้ปืนเนี่ยมีอานุภาพรุนแรงขึ้น หรือมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ปืนทุกกระบอกซื้อมาเดิมๆจากโรงงานเนี่ยเท่ากัน แต่ถ้าเรามาเปลี่ยนอย่างเช่นเปลี่ยนชุดลั่นไก เปลี่ยนสปริงลดแรง recoil นะครับ อันนี้ก็จะส่งผลให้ปืนเนี่ยใช้งานได้ดีขึ้น มันอาจจะไม่ได้ทำให้ปืนเนี่ยใช้แบบเหนือกว่าเจ้าหน้าที่มากขนาดนั้น แต่มันมีบางครั้งที่มีการดัดแปลงจนทำให้ปืนที่เป็นกึ่งอัตโนมัติเนี่ยกลายเป็นปืนอัตโนมัติ ปืนที่เป็น semi-auto เนี่ยปรับให้เป็นปืน auto ซึ่งตามกฎหมายเราห้ามโดยเด็ดขาด พลเรือนทั่วไปไม่สามารถครอบครองอาวุธปืน full auto ได้
ส่วนอีกสองเป้าหมายไม่สามารถแสดงใบอนุญาตได้เช่นกัน การตรวจสอบทั้งสามร้านนี้ดำเนินการโดยไม่มีใบอนุญาต เจ้าหน้าที่ตรวจยึดชุดลั่นไก เข็มแทงชนวน อุปกรณ์ดัดแปลงปืนไว้เป็นหลักฐานได้จำนวนมาก
ติดตาม จากโซเชียลมีเดียนะฮะจนทราบว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะที่มีร้านค้าร้าน ซ่อมแซมอาวุธปืนซึ่งเราตรวจสอบแล้วไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับซึ่งอันนี้ค่อนข้างอันตรายเราจับกุมได้ทุกจุดนะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับแต่ก็จะมีบางแห่งที่ที่เหมือนกับเป็นเป็นเรียกว่าไงฮะเป็นที่รู้จักกันในวงการปืนนะครับบางร้านเนี่ยนะฮะคนที่ดำเนินกิจการเหมือนอย่างร้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งซึ่งมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนนะครับ มีผู้ติดตามนะครับในในช่องทางออนไลน์เป็น สองแสนกว่าคน อย่างร้านเนี้ยนะฮะตัวเจ้าของไม่อยู่ไปต่างประเทศนะครับซึ่งเราได้ทำการพูดคุยแล้วเขาได้รับทราบนะครับเดี๋ยวก็จะมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปตอนนี้เราพบผู้ดูแลหนึ่งคนนะครับซึ่งเขาให้การเป็นประโยชน์นะครับซึ่งเขาก็รับดัดแปลงก็ก็ยอมรับนะฮะว่ามีการซ่อมแซม ดัดแปลงจริงๆนะครับก็คือเขาก็ไม่ทราบเรื่องของการมีใบอนุญาตหรือไม่มีนะครับจริงๆเนี่ยเราพบน่าจะพบข้อหาเพิ่มเติมนอกจากกฎหมายอาวุธปืนนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ พระราชบัญญัติศุลกากร นะครับเพราะว่ามีชิ้นส่วน บางอย่างนะครับที่เป็นของต้องห้ามต้องจำกัดนำเข้าเนี่ยต้องมีการ ขออนุญาตก่อนนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะไม่ผ่านพิธีการศุลกากร
ร้านปืนทั้งสามเป้าหมายนี้มีความผิดตามพรบอาวุธปืนฐานจำหน่ายอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะมีหรือจำหน่ายอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตและมีส่วนหนึ่งส่วนใดของอาวุธปืนตามที่กำหนดในกฎกระทรวงไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการเอาปืนมาแต่งทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่งต้องถามว่าแต่งยังไงก่อนนะครับถ้ามีการสำหรับร้านค้าทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่มีการ รับดัดแปลงแต่งอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องอยู่ภายใต้การอนุญาตของทางราชการนะครับเพราะว่าราชการจะได้ควบคุมได้นะครับว่าว่ามันมันมันน่าจะสุ่มเสี่ยงหรือไม่ยังไงนะครับกฎหมายถึงได้กำหนดว่าต้องขออนุญาตซะก่อนคือแค่มีใบอนุญาตให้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 ดัดแปลงให้ทำให้อะไรทั้งหลายเหล่านี้นะฮะซึ่งทางกรมการปกครองเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตนะครับอย่างที่บอกนะครับการที่รับดัดแปลงแต่งปืนอะไรทั้งหลายเนี่ยโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยนะครับจะมีโทษจำคุกนะฮะตั้งแต่สองปีถึงยี่สิบปีเลย นะครับแล้วก็มีโทษปรับด้วยนะครับเขาเขาไม่ได้ห้ามขาดก็คือว่าทำได้แต่ต้องภายใต้ระบบอนุญาตนะครับต้องอนุญาตก่อนนะครับก็จะมีการตรวจสอบอาวุธปืนเนี่ยต้องอธิบายก่อนนะครับมีทั้งอาวุธปืนที่เป็นที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นกระบอกเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะครับอาวุธปืนนะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะขอดูใบอนุญาต ในการให้มีและใช้ของเขาต่อไปนะครับส่วน เหล่านี้นะครับหรือว่าเครื่องชุดลั่นไกก็ดีนะครับแม้กระทั่งแมกกาซีนนะครับเหล่านี้นะฮะแล้วก็โครงปืนทั้งหลายเนี่ยพวกนี้คืออาวุธปืนตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับกฎหมายอาวุธปืนเนี่ยพระราชบัญญัติอาวุธปืนบัญญัติไว้บอกว่า ปืนให้หมายความรวมถึงอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับที่ที่เป็นชิ้นส่วนของอาวุธปืนด้วยคือต้องเรียนว่าที่เขารับอนุญาตถูกต้องก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงต้องต้องต้องให้มีระบบนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้มันมีมาตรฐาน นะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าใครนึกจะแต่งอะไรก็ทำได้เอง
อย่างที่รองอธิบดีกรมการปกครองบอกไว้ค่ะ การขายอุปกรณ์ปืนและดัดแปลงปืนต้องมีใบอนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่มีแค่ใบอนุญาตเปิดร้านเพื่อการค้า แล้วจะรับซ่อมหรือดัดแปลงปืนได้ตามใจ ในส่วนนี้ก็ต้องมีใบอนุญาตให้อยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ด้วย